ก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กับผมที่สวนป่านาทุ่งมนนะครับ วันนี้ขออัปเดตนะครับ บริเวณคลองที่อยู่รอบสวนป่าแล้วก็สวนป่านะครับ สวนป่าผมก็ตอนนี้ต้นไม้ก็ติดบ้างเล็กน้อยนะครับ ส่วนริมคลองที่อยู่ข้างสวนป่านะครับ ต้นไม้ที่อยู่ส่วนบนนะครับ ก็มีติดบ้างนะครับส่วนต้นไม้ที่อยู่ชั้นล่างนะครับ ก็มีติดพอสมควรนะครับ ก็จะมีพวก มะฮอกกานีนะครับ ต้นเสม็ดแดงนะครับ ก็ปลูกติดนะครับ ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับ ปีนี้ก็คงหา มาเสริมอีก นะครับ ส่วนน้ำที่อยู่ริมคลองนะครับ อยู่คลองตรงนี้ก็แห้งนะครับ สองสามวันที่แล้วนะครับ มีฝนตกลงมานะครับ ต้นไม้ก็สดชื่นขึ้นมานะครับอันนี้เป็นต้นมะฮอกกานีนะครับ ต้นนี้เป็นต้นเสม็ดแดงนะครับ ค่อนข้างจะสวยเลยแหละนะครับ มีมะฮอกกานีเสม็ด ยางนาบ้าง สะเดาบ้าง ประดู่แดงบ้างนะครับ ก็คละๆกันไป ปีนี้นะครับ หลักๆผมก็คงต้องดูแลที่สวนป่านะครับ ต้องหาวิธีปลูกให้เขาติดนะครับ ตอนนี้ผมก็เอาดิน เอาเอาตอนนี้ผมสั่งหน้าดินมาสอง สองรถนะครับ เพื่อมาขุดหลุมแล้วก็ปลูกที่สวนป่านะครับ ตัวนี้เป็นริมคลองส่วนบนนะครับ ที่กั้นระหว่างคันแดนของผมกับ ของเพื่อนบ้านนะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ก็จะมีพวกพยุงมีสะเดา นะครับ มีมะค่าโมงนะครับ ก็มีติดอยู่พอสมควรนะครับ ปีนี้ก็คงได้เสริมบ้างนะครับ ขี้เหล็กก็มีนะครับ อันนี้เป็นต้นขี้เหล็กนะครับ ที่จริงผมตั้งใจว่าจะปลูกสะเดาให้เป็นแถวเลยนะครับ ตรงนี้ก็กว้างประมาณสัก สองถึงสาม เมตรนะครับ ก็ปีนี้ถ้ามีเวลาก็คงต้องขุดคลองตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันลึกขึ้นนะครับ ความยาวของ ส่วนบนนี้ก็ประมาณสัก ห้าสิบ เมตรได้นะครับ อันนี้ต้นพยุงนะครับ ปลูกปีที่แล้วเหมือนกันนะครับ ต้นสูงมากนะครับ ต้นโตนะครับ แล้วก็สูงมาก อันนี้เป็นบ่อที่ผมขุดเก็บน้ำไว้นะครับ ก็ความกว้างก็ประมาณสัก สาม เมตร คูณ ห้า เมตรนะครับ ลึกก็น่าจะ สองถึงสาม เมตรนะครับ ตรงนี้ น้ำยังเหลืออยู่นะครับ นี่ก็เป็นพยุงที่ผมปลูกไว้ แล้วก็มีต้นสะเดาเก่านะครับอยู่สี่ต้นนะครับ ต้นก้ามปูหรือต้นชำฉานะครับ ก็ปลูกไว้นะครับ ผมเดิน ขึ้นบริเวณเนินดินนะครับ เนินดินตรงนี้ถม ถมไว้นะครับตั้งใจว่าจะ ใส่ถังพักน้ำนะครับเพื่อรดน้ำต้นไม้นะครับต้นสูงเป็นต้นกระถินเทพานะครับ มองมุมสูง ลงไปตรงส่วนล่างนะครับก็จะเห็นบ้านที่ปลูกเพิ่งเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็จะอัปเดต ขนาดของตัวบ้านแล้วก็ภายในบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ขอพาดูสวนป่าก่อนนะครับ ริมคลองตรงนี้นะครับน้ำยังอยู่อยู่นะครับ เมื่อเช้าลูกสาวเอาอาหารให้ปลานะครับ ก็เห็นปลาดุกขึ้นมานะครับ อุโมงค์ต้นไม้ส่วนนี้นะครับ พอโดนฝนขึ้นมานะครับ ก็ค่อนข้างจะดีเลยแหละนะครับ ต้นแดงต้นนี้นะครับ สวยมากนะครับใบใหญ่นะครับ ก็พยุง พยุงก็กำลังจะ ผลิใบนะครับ ความกว้างตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ ก็ปลูกต้นไม้ไว้ทั้งสองฝั่งนะครับ ระยะห่างของต้นไม้เพื่อเป็นทางเดินก็ประมาณเมตรครึ่งนะครับ ส่วนดินตรงนี้นะครับเป็นหน้าดินที่ผมตั้งใจที่จะเตรียมไว้สำหรับ รองก้นหลุมเพื่อจะปลูกต้นไม้นะครับ แล้วขวาตรงนี้นะครับก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้อีกส่วนหนึ่ง นะครับ ผมก็จะมีพวกมะม่วงมาลงไว้ สี่ห้า ต้นนะครับตายไปต้นหนึ่งนะครับด้านข้างก็จะเป็นพยุง ต้นแดง แล้วก็สะเดา อินทนินนะครับ แล้วก็ ต้นปีบหรือกาสะลองนะครับ สะเดาก็จะเป็นสะเดาทวายนะครับ มีกรันเกลาด้วยนะครับ อันนี้เป็นบริเวณที่ผมตั้งใจว่าจะปลูกไม้ผลนะครับ ก็มีเตรียมทุเรียน เตรียมลองกองเตรียมลิ้นจี่นะครับไว้ อย่างละ สองสาม ต้นนะครับ กองฟางนะครับขนมาเมื่อเช้านี้ ตั้งใจว่าจะ ห่มดิน หรือห่มต้นไม้ตอนที่ปลูกปีนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินมาที่ บ่อหลังบ้านนะครับ ตรงนี้ มองไปหลังบ้านก็จะเห็นเป็น เป็นเนินดินนะครับที่ผมเตรียมไว้ที่จะมาลองก้นหลุมในการปลูกต้นไม้นะครับ ส่วน ด้านหลังบ้านนะครับก็จะเป็นบ่อเล็กๆนะครับ ก็น่าจะประมาณสัก สิบห้าเมตรคูณสิบเมตรได้นะครับ ผมก็จะมี มะพร้าวนะครับมะพร้าวพันธุ์พื้นบ้านต้นสูงๆนะครับมาปลูกไว้ นะครับ อันนี้เป็นหลังบ้านแล้วก็เป็นบ่อหลังบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวกปลานิลปลาตะเพียนนะครับ ที่ออกจากบ่อใหญ่ขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นคลองนะครับความกว้างตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณสักสองเมตรนะครับ มีมะพร้าวสามต้นนะครับแล้วก็มีมะพร้าวอีกต้นหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน นะครับ ตัวนี้ผมตั้งใจที่จะเน้นให้มันเป็นวิวนะครับเมื่อต้นพร้าวมะพร้าวโตขึ้น เขาก็น่าจะสวยนะครับ มาอุโมงค์ต้นไม้ส่วนนี้อีกนะครับ ก็กว้างน่าจะประมาณสักหกเมตรนะครับผมก็ตั้งใจว่าจะลงไม้ผลไว้ตรงกลางนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นพยุงนะครับ ซิลเวอร์โอ๊กต้นแดง ประดู่นะครับ ส่วนริมบ่อนะครับ ส่วนริมบ่อผมก็จะมีมะพร้าว อยู่ประมาณสัก หกเจ็ด ต้นนะครับที่ติด ปลูกปีที่แล้วนะครับผมเอาลูกมาฝังแล้วเขาก็ขึ้นถือว่าโตเร็วมากนะครับ ผมตั้งใจว่าจะเน้นให้มันเป็นวิวนะครับเพื่อความสบายใจสบายตา นะครับ ส่วนตรงกลางของอุโมงค์ต้นไม้ตรงนี้นะครับผมมีลงมะขามป้อมนะครับมะขามป้อมยักษ์ไว้ สองสาม ต้น นะครับแล้วก็ มีมะขามเปรี้ยวยักษ์ อีกหนึ่งต้นนะครับ อันนี้เป็นบ่อหลังบ้านนะครับน้ำค่อนข้างจะลดลงเยอะพอสมควรนะครับ อาจจะต้องสูบน้ำจากบ่อใหญ่มาใส่บ่อหลังบ้านนะครับ ก็การอัปเดตสวนป่านาทุ่งมนนะครับ ประจำวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ขออัปเดตประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณครับและสวัสดีครับ